หงหยกเรียกครับตอนนี้น่าจะมีนกเข้าไปเข้าร่วมหงหยกแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสู้หรือเปล่านะครับช่วงนี้หาตัวสู้ยากเหลือเกินครับ อุ้ยดุครับตัวนี้ มีลุ้นครับ บินเข้าไปคูเลย คูอยู่หน้าชาร์จแล้วครับ เรียบร้อย แต้มแรกมาแล้วครับ เออ เดี๋ยวไปดูกันครับ กุกเดียวนะครับ ครูมีอ่างไม่มีอ่างไม่รู้ครับผมนั่งอยู่ไกลเกินนะ แค่พอมองเห็นครับเสียงไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ แต่ที่เดินมาจิ้มเพราะได้ยินแต่เขาขันโยนอยู่ เป็นนกขันโยนหนึ่งกุก เสียงดีครับ เห็นบินเข้าต้นมาปุ๊บคูใหญ่เลย ไฟยังไม่สูงต้นยางเตี้ยๆ เราลงมาดูกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผลงานเจ้าหงหยก โอ้ยนกถ่ายขน ถ่ายขนนะครับแต่ดุ ดุจัดมากตัวนั้น ดูขนหางเหลือไม่กี่เส้นเนี่ย ถ่ายขนแต่ดุจริงครับ บินเข้ามาถึงคูเลย คูใหญ่เลย ลายหมึกสวยดี นกถ่ายขน นี่นะครับ ดูขนหาง เหลือเส้นเดียว เส้นเดียวนี่ไม่ใช่ว่าขนเก่านะครับเป็นขนใหม่ด้วย ขนใหม่ที่แบบยาวกว่าเขาอะ นกถ่ายขนไม่น่าจะดุขนาดนี้ โอ้เอาเรื่องครับตัวนี้ ดุจริงครับ ตัวนุ่น เจ้าของผลงานนะครับ กินข้าวใหญ่เลยกินข้าวหรือเล่นข้าวก็ไม่รู้นะ เจ้าหงหยกนะครับ มันมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โหเรียก สุดยอด เสียงกลางลง เรียบร้อย เรียบร้อย ไข่ตุ๋น ลงมาดูกันครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว โอ้ไม่ดิ้นหรอก แต้มสองของวันนะครับแต้มแรกเจ้าไข่ตุ๋น หมดกัด นกสวยนะครับตัวนี้ ไอตัวเรียกคำขู่คำก็ยังเข้า หงหยกอยู่เลยนะครับ ยัง ค่อนข้างรู้เพนียดครับตัวเนี้ยคารมดีเสียงกลางลง ไม่เหยียบเพนียดสักที ตัวนี้เรียกเพราะมากครับ เสียงเล็กไปกลาง เรียกเพราะมากครับ แข้งเล็กแข้งใหญ่ดี สวยแล้วครับสองแต้มนะครับเดี๋ยวตัวนี้ต้องมาร์กไว้ครับ โอ้โหนกอย่างนี้นี่เอง ไม่แปลกใจเลยคารมมันจัดขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยครับคารมมันจัดขนาดนี้ ดูสิครับ สร้อยคอมันแตกละเอียดยิบเลย สร้อยคอเม็ดเล็กติ๊กเดียวแตกละเอียด ยิบเลยอ่ะโอ้โหตัวนี้คารมดีจริงๆครับนก แต่ค่อนข้างรู้ ครูเก่งเรียกคำครูคำโอ้โห แต่น่าจะมีคลิปตอนเขาเข้าร่วมทีแรกอยู่ครับ พอได้ฟังคารมอยู่ เดี๋ยวนกลงมาดูครับ ตัวนี้เด็ดจริงครับโอ้โหเฝ้า อยากได้มาก เสียงกลางลง คารมเรียกคำคูคำเลยครับตัวนี้ดุ แต่รู้ น่าจะมีคนมาตามแน่นอนนกตัวนี้ ใส่พะเนียดทีแรกหันชานเข้า ก็ตีด้านนอก พอไปกลับด้านหันชานออกก็ไปตีด้านในอีก ตีแต่ฝั่งนกต่อโอ้โหผมเห็นสงสารหงหยกเลยครับ มันตีได้ยินเสียงเลยตีกัน นานเลยครับ ตามอยู่โหตัวนี้หลายชั่วโมง สร้อยคอเม็ดเล็กติดเดียวแตกละเอียดเลยโอ้โหไม่แปลกใจเลย นกคารม คารมดีจริงๆครับตัวเนี้ย ตัวไม่ใหญ่ด้วยแต่ดุ ตะเกียบชิดเป๊ะ ตัวนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องมาร์กไม่ต้อง อะไรเลยจำได้แน่นอน สร้อยคอสวย นกสีเข้มๆโทนสีเข้มๆ ดูโอ้โหสร้อยคอเม็ดเล็กๆละเอียดเลย โอ้โหแต้มสามครับมันหมานครับ โอ้โหวันนี้ ต่อนกสนุกมากแต่ กล้องมีปัญหากล้องตัดตลอดไม่ได้คลิปที่ คลิปเหยียบก็ไม่ได้คลิปนกสู้กันก็ไม่ได้ ผมก็ เอ๊ะว่ามันไม่น่าตัดเพราะว่าวันนี้ แดดก็แรงไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่กล้องมันตากแดด กลายเป็นว่าวันนี้โอ้โห สามแต้ม ไม่ได้คลิปเหยียบเลย ไม่ได้คลิปเหยียบมาฝากเลยได้แต่นกดีๆทั้งเลยโอ้โห คลิปสู้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอย่างน้อยๆเออได้คลิปสู้ได้ดินได้ ฟังคารมของไอ้เจ้าตัวที่เฉลยตัวที่สองของหงหยก เรียกคำคูคำตัวนี้ตามอยู่หลายชั่วโมงเสียดายมากครับ เสียงกลาง เสียงกลางลงโอ้โหคารมดีมากเรียกคำคูคำ กะว่าตั้งกล้องไว้อย่างน้อยไม่ได้คลิปเหยียบกล้องตัดไปก่อนก็จะได้คลิปที่แบบนกเข้ามาร่วมแล้วมาสู้กันตีเข้าตีหลังพะเนียดอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับโอ้โหเสียดายมากวันนี้ วันหลังค่อยมาเล่นใหม่ครับ นกยังมีให้ ลุ้นอีกหลายตัวแต่ว่านี่ก็เที่ยงกว่าแล้วครับเดี๋ยวต้องกลับไปเตรียมตัวทำธุระแล้วครับ สามแต้ม ไม่ได้คลิปสวยๆเลยโอ้โห ยังไงรอติดตามกันด้วยนะครับ